สาวกลุ้มใจมีแฟนเป็นหมอ โดนญาติๆพ่อแม่แฟนดูถูกให้อับอาย แม้รักแต่อดคิดไม่ได้ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยสำหรับเรื่องนี้นะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศได้มีการรายงานเรื่องราวชวนหนักอกของพยาบาลสาวรายหนึ่งที่ออกมาระบายความในใจ หลังถูกครอบครัวของแฟนหนุ่มดูถูกสารพัดจนทำให้เธอเริ่มลังเลว่าเธอควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะแม้ว่าแฟนหนุ่มจะรักและดูแลเธอเป็นอย่างดีแค่ไหน แต่สิ่งที่ได้พบเจอทำเอายากที่จะนึกภาพอนาคตร่วมกันจริงๆ เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยเธอได้โพสต์ระบายเรื่องราวของเธอผ่านชุมชนออนไลน์ของจีน บอกว่าเธอทำงานเป็นพยาบาล ส่วนแฟนหนุ่มเป็นหมอที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกัน เธอคบกับแฟนหนุ่มมาเป็นเวลาหลายปี ความสัมพันธ์ก็เป็นไปอย่างมั่นคง จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ เขาก็ตัดสินใจพาเธอกลับไปยังบ้านเกิดด้วยกัน เพื่อพาเธอไปทำความรู้จักกับญาติๆของเขาในงานเลี้ยงของครอบครัว อย่างไรก็ตามนะครับ เธอแทบจะไม่รู้พื้นเพเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเลย และเพิ่งจะได้ทราบตอนที่อยู่ในงานเลี้ยงนั้นเอง ว่าสมาชิกในครอบครัวของเขาถ้าไม่ทำงานเป็นหมอก็เป็นศาสตราจารย์หรืออาจารย์ และนั่นทำให้เธอได้รับความอับอายอย่างมาก กับถ้อยคำแย่ๆสารพัดที่พ่อแม่กับญาติๆของแฟนหนุ่มดูหมิ่นเธอ โดยเธอได้บอกนะครับว่าคำพูดแย่ๆทั้งหมดในชีวิตล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เธอได้ยินในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูถูกพยาบาล ดูถูกว่าเธอเป็นคนไม่มีพื้นเพชาติตระกูล ซึ่งอย่างน้อยก็ควรจะมีหน้าตาที่ดี แต่เธอกลับไม่มีเลยทั้งสองอย่าง หลังจากพวกเขาซักไซ้เรื่องเกี่ยวกับพื้นเพครอบครัวเธอ ก็ยังโอ้อวดว่าตระกูลนี้มีแค่หมอกับอาจารย์ เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเขาได้เจอคนที่มีพื้นเพแบบเธอ เธอรู้สึกนะครับว่าสิ่งที่เธอได้ฟังนั้นยากจะทนได้ และแฟนหนุ่มของเธอก็สัมผัสได้ว่าบรรยากาศในตอนนั้นไม่โอเคอย่างแรง เขาจึงประกาศต่อหน้าทุกคนว่าไม่ว่าจะยังไงผมก็จะแต่งงานกับเธอ ก่อนที่จะพาแฟนสาวออกไปจากงานเลี้ยงทันทีครับ โดยเธอได้เผยอีกนะครับว่าแม้การกระทำของแฟนหนุ่มจะทำให้เธอตื้นตันจนร้องไห้ แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่ามันยากจริงๆ ที่จะคิดภาพอนาคตร่วมกัน หากเธอไม่ก้าวออกไป เธอคิดว่าตัวเองอาจจะทำให้แฟนหนุ่มได้รับความอับอาย จากคำพูดของคนในครอบครัวเขา แต่อีกใจก็อดคิดไม่ได้ว่า การที่เธอจากไปจะหมายถึงความพ่ายแพ้หรือไม่ เพราะนั่นหมายถึงเธอทำให้ครอบครัวเขาบรรลุเป้าหมาย ในขณะที่เธอไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีนะครับ ก็ได้มีผู้คนมากมายที่เคยเจอประสบการณ์คล้ายคลึงกันเข้ามาแนะนำ โดยส่วนมากเชียร์ให้เธอเลิกกับแฟนคนนี้ซะ โดยชี้ว่าครอบครัวของเขาเป็นแบบนี้ เว้นแต่เขาจะตัดญาติไป สิ่งเหล่านี้ก็ยังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆหลังจากแต่งงานกันและยังมีอีกคนที่ชี้นะครับว่าถ้าแฟนหนุ่มของเธอไม่ตัดคนในครอบครัวออกไปเธอก็จะสูญเสียวัยสาวไปโดยใช่เหตุต่อให้แต่งงานกันไปชีวิตก็จะต้องทนอยู่กับความเจียมตัวไม่มีความสุขเลยอย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มีพยาบาลหญิงอีกรายเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของเธอโดยบอกว่าเธอเองก็จบแค่ระดับวิทยาลัยตอนนี้แต่งงานมีลูก2 คนแล้วตอนนี้ปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่สามีก็เปลี่ยนไปเช่นกันอย่างไรก็ตามถ้าเจ้าของเรื่องราวยังยึดมั่นในความรักและตั้งใจจะแต่งงานกันจริงๆมันจะมีเรื่องราวต่างๆรออยู่อีกมากมายซึ่งถ้ารักกันมากพอก็น่าจะมีโอกาสที่จะจับมือกันก้าวผ่านด่านครอบครัวของเขาไปได้ท่านผู้ชมนะครับคิดว่าเรื่องราวของพยาบาลสาวรายนี้ที่ได้เป็นแฟนกับหมอแต่เมื่อได้ไปร่วมงานเลี้ยงครอบครัวของแฟนกลับถูกครอบครัวดูถูกทำให้อับอายแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างและคิดว่าพยาบาลรายนี้ควรทำอย่างไรต่อไปดีลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก .com ขอบคุณครับ